แต่ขอจองเธอไว้ในใจ
วันนี้ เท่าที่ผ่านมาผมกล้าพูดได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มี performance ในการร้องที่ดีที่สุดในวันนี้ แต่เรื่องเสน่ห์อันนี้ ไม่แน่ใจต้องคิดดูอีกนิดนึง
ขออนุญาตถามความในใจนะครับ ตอนนี้อยากให้น้ำหวานเล่าตั้งแต่ต้นเลยว่าน้ำหวานทำจมูกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำมากี่หนนะ
สองค่ะ
ทำที่ไหนครับ
คือบินไปที่เกาหลีค่ะ
โอ
ไปทำที่เกาห้ลีเพราะว่าตอนแรกคิดว่าเราอยากมีทรงจมูกที่ดูโด่งสวยแบบน้ำแบบเกาหลี พอทำกลับมาครั้งแรกไม่โอเคละค่ะ เป็นแบบอารมณ์เหมือนอวตารเนี้ยเป็นนางเอกได้เลยครั้งที่สองก็อวตารอีก ก็กลายเป็นคนหน้าแก่ กลายเป็นคนตาดูโรย รู้สึกไม่เซลฟ์ประกวดร้องเพลง ที่ผ่านๆมาก็ ตกรอบมาตลอด หนูแค่จะเกือบเข้ามาแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยความฝันล่มมาตลอด
I'm everything I am because you love me. Oh. โอ้โห
น้ำหวานต้องขอบคุณเมโกะด้วยนะคะ ที่เปลี่ยนปัญหาให้ก้าวไปสู่เวทีที่ฝันไว้ มาเมโกะจบค่ะ